สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งคลิปวิดีโอในชุดนี้นะครับเป็นการมาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของเครือข่าย ดี แท็ก ในระบบเติมเงินนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นเบอร์ใหม่หรือว่าจะเป็นคนที่เป็นเบอร์เก่าอยู่นะครับถ้าต้องการจะใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ก็สามารถที่จะสมัครกันได้เลยนะครับแต่ย้ำว่าแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวเนี้ยจะต้องสมัครโดยร้านค้าเท่านั้นนะครับแล้วก็ร้านค้าที่เขามีแอปของ ดี แท็ก One อ่าร้านค้าสมัครให้เท่านั้นนะครับมันไม่มีรหัสในการกดสมัครนะครับกับโปรโมชั่นชื่อว่าโปรดีรับปีใหม่ สองห้าหกห้า อันเนี้ยสามารถที่จะกดสมัครได้ทุกจังหวัดเลยนะครับทุกจังหวัดทุกร้านทั่วประเทศไทยที่มีแอป ดี แท็ก One นะครับที่เป็นร้านลูกตู้ทั่วๆไปที่เขาขายซิมของ ดี แท็ก แล้วก็ใช้แอป ดี แท็ก One ในการสมัครโปรเน็ตให้กับลูกค้านะครับก็สามารถที่จะ ทำการสมัครให้กับลูกค้ากันได้เลยนะครับ ซึ่งถามว่าตัวนี้มันดียังไงนะครับก็คือว่าตัวนี้มันจะแถมโทรฟรีขึ้นมาด้วยจากปกติแล้วเนี่ยมันเป็นตัวเน็ตเบิ้ลสปีด สี่เมก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สิบเมก สองร้อย บาท ยี่สิบเมก สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทมันไม่มีโทรฟรีนะครับตัวที่เป็นก่อนก่อนหน้านี้มันไม่มีโทรฟรีแต่ตัวเนี้ยเป็นโปรพิเศษต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเขาก็จัดโปรตัวนี้ขึ้นมาแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันด้วยโดยการโทรนั้นจะต้องโทรฟรีครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีถ้าเกินนาทีละ หนึ่ง บาทรวมภาษีแล้วนะครับนาทีละ หนึ่ง บาท แต่ถ้าเกิดว่าเราโทรไม่ถึง สิบห้า นาทีวางแล้วค่อยโทรใหม่วางแล้วค่อยโทรใหม่อันนี้ก็คือโทรฟรี สิบห้า นาทีแรกฟรีนาทีที่ สิบหก เป็นต้นไปนาทีละ หนึ่ง บาทถ้าเกิดว่าเราไม่วางสายซะก่อนนะครับ ทีนี้อันเนี้ยไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับก็คือมันเป็นการตัวเดิมเลยนะครับตัวเดิมเบิ้ลสปีดแล้วก็แถมโทรฟรีขึ้นมาลูกค้าใหม่สามารถที่จะสมัครกันได้เลยหรือจะเป็นลูกค้าเก่าที่ต้องการจะต่อโปรแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่บอกไปข้างต้นว่าเราจะต้องติดต่อร้านค้าที่เขาขายซิม ดี แท็ก แล้วเขาจะต้องมีแอปของ ดี แท็ก One ในการสมัครเน็ตให้กับลูกค้าถึงจะได้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าร้านไหนที่เขาไม่ได้ใช้แอป ดี แท็ก One ในการลงทะเบียนซิมไม่ได้ใช้แอป ดี แท็ก One ในการ สมัครแพ็กเกจเน็ตให้กับลูกค้าเนี่ยนะครับคุณผู้ชมก็จะต้องไปที่ร้านอื่นนะครับเพราะว่าเขาต้องใช้ผ่านแอป ดี แท็ก One เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะกดรหัสในการสมัครได้นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องดำเนินการผ่านร้านเท่านั้นนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด ทั่วประเทศไทยนะครับสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับเจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้ก็ออกมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะไปอยู่จนกระทั่งถึงสิ้นปีก่อนนะครับ ก็คือสิ้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย สำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ ส่วนเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตัวเบิ้ลสปีดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ สี่ เมก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทไม่มีโทรยังอยู่เหมือนเดิม สิบ เมก สองร้อย บาทไม่มีโทรยังอยู่เหมือนเดิม ยี่สิบ เมก สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทไม่มีโทรยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนมกราคมนะครับยังอยู่เหมือนเดิมนะครับลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าก็ได้รับสิทธิ์หกครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเราสมัครผ่านร้านที่ใช้แอป ดี แท็ก วัน ทุกเดือนทุกเดือนเนี่ยเราก็จะอยู่กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆหนึ่งปีสองปีก็ยังใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไปที่ร้านแค่ครั้งเดียว และหลังจากนั้นเราก็เติมเงินไปเองเติมเงินไปเองเติมเงินไปเองเนี่ยเราก็จะอยู่ในระบบเพียงแค่หกเดือนเท่านั้นนะครับพอครบหกเดือนปุ๊บระบบอาจจะดีดออกหรือถ้าไม่ดีดก็เราก็จะได้สิทธิ์ต่อไปอีกอีกหกเดือนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าระบบดีดออกแล้วก็เราก็จะต้องพึ่งพาอาศัยร้านที่เขามีแอป ดี แท็ก วัน ในการกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของอ่า ดี แท็ก กันนะครับเขาเรียกว่าเป็นการเติมเน็ตนะครับตัวนี้คือการเติมเน็ตผ่านแอป ดี แท็ก วัน มีเฉพาะร้านค้าที่ขายซิม ดี แท็ก ที่เป็นตัวแทนโดยตรงกับกับของ ดี แท็ก เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นร้านแบบธรรมดาทั่วไปเนี่ยถ้าไม่มีแอป ดี แท็ก วัน ก็ไม่สามารถที่จะกดสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับก็คือย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เป็นโปรดีรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับแพ็กเกจเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งหนึ่งไม่เกิน สิบห้า นาทีวางสายแล้วโทรใหม่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราโทรเกิน สิบห้า นาทีส่วนที่เกินนาทีละหนึ่งบาทนะครับก็คือตั้งแต่นาทีที่สิบหกเป็นต้นไปเนี่ยนาทีละหนึ่งบาทรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแพ็กเกจโปรโมชั่นครั้งหนึ่งสามสิบวันนะครับสี่เมก ไม่อั้นไม่ลดสปีดแถมโทรฟรีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทยี่สิบเมก แถมโทรฟรีไม่อั้นไม่ลดสปีด เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็สิบเมกเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดแถมโทรฟรีทุกเครือข่ายเนี่ยสองร้อยบาทสามสิบวันนะครับหนึ่งครั้งต่อสามสิบวันของแพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับก็หาซื้อซิมได้ตามร้านลูกตู้ทั่วๆไปนะครับของร้านที่ขายซิมของ ดี แท็ก นะครับแล้วก็จะต้องเป็นการใช้ผ่านแอป ดี แท็ก วัน เท่านั้นนะครับร้านค้าเท่านั้นที่เขาจะมีแอป ดี แท็ก วัน ในการเติมเงินเติมเน็ตให้กับลูกค้านะครับซึ่งโปรโมชั่นแพ็กเกจตัวนี้ก็คือจะต้องดำเนินการผ่านแอป ดี แท็ก วัน เท่านั้นนะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับก็คือว่าเป็นการมาอัปเดตในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับก็รีบๆกันหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นดีๆแบบนี้แถมโทรฟรีแบบนี้นั้นไม่ได้ออกมามีมาบ่อยๆนะครับนานๆก็จะออกมาสักครั้งหนึ่ง นะครับส่วนมากก็จะอยู่ช่วงปลายปลายเดือนนะครับช่วงปลายปลายเดือนสัปดาห์สุดท้ายของปลายเดือนแต่ละเดือนเนี่ยก็จะมีโปรพิเศษพิเศษแบบนี้ออกมานะครับอ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าท่าน เห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์สามารถที่จะกดแชร์ต่อไปได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการบอกกล่าวประชาสัมพันธ์ให้กับคนอื่นได้รับทราบเกี่ยวกับแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตของ ดี แท็ก ที่มีมาใหม่ๆณตอนนี้นะครับ ซึ่งทางช่องนี้นะครับก็จะเป็นการอัปเดตคลิปที่มาใหม่ๆสดๆกันเลยนะครับจะไม่เอาคลิปก่อนเก่าๆมายำยำยำใหม่เนี่ยจะไม่เอามานะครับ จะเอานำเสนอที่เป็นตัวที่เป็นมันเป็นตัวใหม่ๆนะครับ อัปเดตใหม่ๆมาเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมได้รับทราบเกี่ยวกับแพ็กเกจโปรโมชั่นที่มันออกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ